ยกยอน้ำแดงครับพี่น้องจวดว่าโดดที่ลงโดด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 ครับพี่น้อง เอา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 ขึ้นบ่ละแม่ขึ้นบ่ละ
เออ
ขึ้นบ่ละแม่สู้เขาแม่แม่สู้เขาแม่ <laughs> ระบาดครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ยกยอน้ำแดงครับพี่น้อง
มันม้วนม้วนตัวอยู่กับป่า
สุดยอด โอ้จังครับแต่ละบาทครับพี่น้องเอ้ยบาทละโล 2 โลครับผม
เอาเว้าหยอกกันอยู่นี่แหละ เว้าหยอกกันอยู่นี่ละหาพ่อเฒ่ามาข่อยแน่ว่าซั่นเนาะ
โอ้
ข่อยเมียพ่อได้มายกแทนข่อยแน่ว่าซั่น
เปลี่ยนกันยกเตี้ย
จ้า
เอา สุดยอดครับ
ยังเมียว่าซั่น โอ้ยยามสิไล่เขาหนีเพิ่นว่ากันเจ้ายกยอแล้วเพิ่นว่า มันก็จักสิไล่หนี
แน่นอนกับสีไรข้อนี้อีกแหละเตี้ย
จ้าจักสิไล่หนีคือเสียอยู่นำล่ะว่าซั่น
เอาถ้าเบิ้ง
ถ้าเบิ่งก่อนแม่นบ่
ก่อนว่าสิตัดสินใจบ่ เอาแม่โซ่เฮาแม่ อย่ายอมแพ้1 2ครับพี่น้องโด้ดครับโดดดีโดดโดดดีโดด
อ้าว โอ
โอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ถือใจมาโซ่ก็ได้
มึงนี้บ่ถือ
เฮ้ย
แต่มองหันนั่นเพิ่นตั้งอยู่แม่นบ่
บางงานเพิ่นลงไปเมื่อกี้นี่ครับ
ลงแล้วติ
เลยแพ้ไปแล้วลงแล้วครับ
กำลังสิส่องเบิ่ง
หันลาบางหันแล้วพ่อเพิ่นถือคักเลย
ไปเด้อไปนี่เด้อ
มันลงได้อยู่ดอก
ไปเลยไปเลย
เฮายืนในน้ำจักหน่อยได้บ่
เอาไปลงหันได้บ่อยู่แม่นบ่
เอาโดดโดดพี่น้องโดดครับพี่น้องโดดโดดโดด เอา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 จังคือเก่าครับจังคือเก่าจังคือเก่าแม่สู่ตายแม่ <laughs>
ย่อกระโปรงหัวบ่ย่อดิ
แสดงว่าสิไปทางนั้นได้อยู่
ไปทางนั้นนี่อยู่แม่ขึ้นไปลงไปหันครับ
ขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นอ่ะขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นอ่ะ
เดี๋ยวสิขึ้นไปทางนั้น
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
ขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นอ่ะจะลงมาใหม่
เออแม่น ต้องไปลงทางนั้น
จ้า บ่มีผู้ใดหวงไผดอกแต่ว่าบอกว่าต่อแต่ว่าอย่าเอาเขาไปใกล้ตัว
อืม อืม
แต่ว่าคันเอาเขาไปใกล้อันเงาอันต้นนั่นกอไผ่ อันไผ่อิหยังเพิ่นเฮ็ดไว้นั่นน่ะ มันติด
ครับ
บอกเด้อบอกเด้อ
คันเอาออกจากมาจากข้างอันแพร่เพิ่นน่ะนะไม้ไผ่เพิ่นน่ะมันจังสิบ่ติด
ออกทางแกมาแม่นบ่
ห่างห่างออกมา คันแง่เขาไปหาไม้ไผ่เพิ่นน่ะอันเพิ่นมัดไว้นั่นน่ะ มันติด
ครับ
บ่อยากให้กันลำบากก่อนว่าแพงเด้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ใครสิยกได้ใส่ก็ไปยกตัวทางให้แต่พอแห้งหรอแม่
ครับ เอาสิจังคือเขาว่าพี่น้องรุ่นกันนะพี่น้องโดดเด้1 2โดด1โดด2โดด3โดด4โดด5โดด6 7 8 9 10 11 โอ้ยนับบ่ไหวพี่น้องนับบ่ไหวครับพี่น้องนับบ่ไหวนับบ่ไหว โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
แต่เขาโทรทัศน์ดีเลย
สุดยอดเอาเดี๋ยวให้ลูกไส้กดเบิ้งแม่ไทยอีสานครับช่องไทยอีสาน
จ้า
เข้าไปเบิ้งเดี๋ยวก็สิจังน้อยพุ่นละครับจังสิตัดลง
จ้า
กับเบิ้งคนอื่นไปก่อนก็ได้
จ้า
แต่ละบาทครับพี่น้องเอ้ย ครับบาทละโลกว่าบาทละ2 โลครับ ถือคักถือเนี่ยเอา
ยามเมียบ้านก็มาแววไปกินเด้อ
บ่เป็นหยังดอกครับแม่
จ้า มาแววไปปิ้ง
เอา สุดยอดนะครับนี่ครับผมถือคักถือเนี่ย โอ้สะอ่อนสะอ่อน
จังสี่ละอยู่มืดมือ บ่ได้สืบซ้ำมื้อนี้ละ
ครับ ถือมือที่3แล้วเนาะ
จ้า